สบายดี สบายดีทุกคน ພົບພໍ້ກັບສາວຜູ້ໄທຄືເກົ່າ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວ ເຕຊິນ. ອ້າວ ອ້າວ ລູກຊາຍເພິ່ນ ອ້າວ ອ້າວ ເພິ່ນຈືນ. ຝົນຕົກລິນ ໂອ້ຍ ມື້ຄືນນີ້ຈະມາແຮງກະແຮງແທ້ໆ. ເອົາຕັ້ງແຕ່ 2 โมง ເທົ່າດຽວນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊົາຢູ່ ຊິຮອດ 8 โมงແລ້ວ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບ ແຕ່ວ່າລົງຄລິບບໍ່ໄດ້ ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ບໍ່ມີສັນຍານ. ມື້ວານລົງຄລິບເບິດມື້ບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍຊິເອົາໄວ້ເມືອລົງຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ເຮົາມານອນບ້ານແມ່ເຖົ້ານະສາມຄືນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ຝົນນະ ຂອງກະໄຄແນ່ເດ້ນີ້ ຫ້ວຍແນ່ນີ້. ຝົນແຮງແຮງ ເຈກເຈກ ນ້ຳຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ນ້ຳຂຶ້ນແລ້ວນີ້. ມື້ນີ້ວ່າຊິພາກັນກັບແລ້ວ ມານອນສາມຄືນແລ້ວ ນອນບ້ານແມ່ເຖົ້ານະ. ໂອ້ຍ ຝົນຕົກລິນ ຄົນນ້ອຍກໍເປັນແນວໃດ ຫົວອຸ່ນໆ ຫົວອຸ່ນໆບໍ່? ນີ້ໆໆ ຈະ ຊິລ່ອນເຮັດຫຍັງ? ກິນເຂົ້າກັບໝົກປາຊິວ ເບິ່ງ ປາ ເອົ້າ <laughs> ຊິໃສ່ຖ້ວຍກະບໍ່ ນະ ປາດ ຂາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າກັບໝົກປາຊິວບໍ່? ຝົນຕົກ <laughs> ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແລ້ວໄດ້ກິນປາ. ຝົນຕົກບໍ່ ເຊັນລ່ອນ ຝົນຕົກບໍ່ ເຊັນລ່ອນ. <laughs> ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຫຍາບຄາຍຈັກໜ່ອຍ. ຝົນຕົກ ເຂົາວ່າ ຝົນຕົກ ຮະ? ນ້ຳຖ້ວມແລ້ວຝົນຕົກເຈເຈ ຂອງກະຫ້ວຍນີ້ ໄຄແນ່ເລີຍນີ້. ນ້ຳຈະເຕັມພູ ໂຕ່ງນ້ຳຈົນນ້ຳເຕັມເບິດພູ. ໂອ້ ຝົນຕົກເມື່ອຄືນຕັ້ງແຕ່ 2 ໂມງ ເທົ່າດຽວນີ້ຍັງລິນຢູ່ ນີ້ຄ່ອຍແລ້ວ. ຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ແຮງໆ ນ້ຳຈົນອັ່ງຖີບ. ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ອູ້ຍ ນ້ຳຂຶ້ນແລ້ວນີ້. ຟ້າກະດັງຫຶກໆຢູ່ເດ້ນີ້. ປາໂທ້ ເຂົ້າກະເຫຼືອງໄຫຼເລີຍໄດ໋ນີ້.
โห จะได้เกี่ยวข้าวแล้วพัดฝนตก เกี่ยวบ่ได้ แซ่บบ่เซลอน เซลอนกินไก่น้องบ่ จ่งให้น้องหน่อยหนึ่งเด้อลูกเด้อ กินข้าวกับหมกปลาซิว กินข้าวแซ่บ ขี้ไผ่แม่เฒ่ากับพุ่น จักแม่นยังเฮือนยังบ่แล้ว ว่าสิเฮ็ดคันไดขึ้นทางนี้ มันไกล อันนี้เราโค้งแข่งพ้นเข้าไป หากเพิ่นมาอยู่ชั่วคราว เพิ่นนั่นมาเฝ้าเอื้อยเพิ่นบ่สบาย เฮือนแม่น้องก๊อฟได้น้ำท่วมแล้วพุ่น อ่างที่อยู่พู้น ขี้ไผ่พอกระดอกแดกไปเลยพาเอาแอมนี่ก็ได้ ว่าผ้าดังได้หึงหึง พู้น น้ำอ่างที่อยู่ คอกงัวแม่เฒ่ายังน้ำท่วม งัวพะยุนาดอก คอกงัวเพิ่นแต่เก่า น้ำอ่าง มืดฟ้ามืดฝน โอ้ย พายุเข้า จักมื้อเด้ คันยังตกน้ำนั่นนี่นะ ท่วมแน่นอนแหละบ้านเฮา โอ้ย ฝนตกแต่เช้าๆ ยังบ่เซาอยู่ปานนี้ 9 โมงได้นี่ ยังบ่เซาอยู่ พิลึกพิลึก ฝนน้ำท่วมเฮือนนั่นน้องก๊อฟแล้ว ก๊อปปี้ น้ำท่วมเฮือนเจ้าแล้ว โอ้ย โอ้ย หยิบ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 อยู่ ฮะ เว้าใหม่ <laughs> เป็นไดฝนตกหนาวบ่ ฮะ หนาว แม่เฒ่าออกนา แม่เฒ่าว่า ไปอันเบิ่งโต่งก่อน จะว่าปลาหลงเพิ่นว่า ลงซ้อน ไปแล้วแต่เช้าพุ้น ฝนห่วยแล้วก็ไป ได้ตกเบิดมื้อเบิดเว็น บ่าว เตชินว่าน้ำขึ้นแล้วอยู่บ้านนั้น น้ำสิท่วมเลยเพิ่นว่า บ้านน้ำสิท่วมได้ ลุงอยากเมือละ แนมมาดู อยากเมือ อย่าเห็นน้องลูก เสร็จล้อน โอ้ยอยากไปหนาเด้ สักเครื่องตากไว้ก็บ่แห้งช่องมือเลย โอ้ฝน เมื่อบ้านแล้วมื้อนี้ก็เมื่อแล้ว เมื่อป้าแม่เฒ่าอันตุ้ยแล้วแม่เฒ่าบ่สบายก็อุ้ย นักไปนะน้องเบาหวานเพิ่นแตก น้องไหลลู่ไหลล่วงอยู่ แม่เฒ่าก็ อีหยังก็ อยากให้ไอ้ก๊อบเมือ เมือไส ใครอุ้มน้อง เราก็อุ้มน้องผู้น้องก็สบายดีสบายดีป้าลุง สบายดี เป็นอะไร ฝนตก ผิงอุ่นๆแล้วก็ฝนตก เบิ่ง ปิ่นมาดูป้าเจ้าคือหล่อแท้ เจ้าคือหล่อแท้ ไอ้อุ้มบ่อยากแพ้แล้ว หน้ายังก็ใหญ่กว่าไอ้ก๊อบอันนี้ บ่ เป็นอะไรก็ยุ้มหูอ้ายยิกยิกยิกยุ้มหูอ้ายยุ้มหูอ้าย เจ้าคือดื้อแท้ ฮะ <laughs> บ้า ฮะ เซลอน อิหยังก็ เออไอ้ก๊อบนะอยู่นอกนะดำอยู่เข้ากองแลน ข้าวผลว่า จะข้าวคือเก่าละแหละซ้ำเก่าละแหละ เนาะบักลอย จะ จักอยากได้ยังล่ะ คิดจะ คิดจะนั่งน้ำพ้น จะ อีจะเอ จะเอ จะจะ อู้ อู้ อ้าว อ้าว เออว้าว เออ เจ้ายังคือดื้อแท้ บักลอย อย่าป้าน้องได้ลูก แนมมาดู แนมมาดู แนมมาพี้นะ แนมมาพี้นะ แนมมาพี้ เอา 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 ตาย <laughs> อยากส่องป่องนั่น เอาน้องลุก เอาน้องลุก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เออ อยู่หั่นแหละ
ดึงดึง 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 ดึงดึง
ไผก็ว่าเพิ่นหล่อ หล่อกว่าอ้ายกว่าเอื้อย โธ่ บะ อะติ้งตะ อะติ้งตะ มีแต่อยากดองเจ้าน่ะนะ นอน โอ้ พี่น้อง มาฮอดนี้สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่อเตชินแน่เด้อป้าลุง สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย
สบายดีป้าลุง
เออ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย น้องก็บ๊ายบาย บายได้ไหม